ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มา มา กราบหลวงตาเนื่องในวันสำคัญวันนี้นะครับผมเอง ติดงานอยู่โคราชเสร็จตอนบ่ายสอง ก็วิ่งมาจากโคราชมาถึงนะครับ ก็เรียนทุกท่านนิดหนึ่งนะครับว่า ของหน่วยทหารเราที่เราทำงานที่ชายแดนเนี่ยนะครับ ผมเท้านิดหนึ่งนะครับว่า ช่วงพวกเราทราบนะครับว่าเรามีการปะทะมีการรบกันสองรอบ สองรอบนะครับ รอบแรกเนี่ยคือวันที่ยี่สิบสี่ถึง ยี่สิบแปดกรกฎาคม ช่วงนั้นเนี่ยผมตั้งใจจะไปบวชที่อินเดีย แล้วก็ได้ทำเรื่องลาเรียบร้อยแล้ว ก็จะเดินทางตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดกรกฎาคมเนี่ยเป็นวันเกิดผมพอดี นะครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์มันดูแล้วไม่น่าจะไปได้ ก็เลยยกเลิกการเดินทางไปบวช แต่ว่า ผมไปนุ่งขาว อ อยู่ที่วัดวัดหนึ่งนะครับ ตั้งแต่สิบเจ็ด ไปถึงวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมเจ็ดวันพอดี พอวันที่ยี่สิบสามเนี่ยผม ออกจากวัดมา เช้าวันที่ยี่สิบสี่ก็มีการปะทะกันพอดีนะครับท่านแม่ทัพกุ้งปิดปราสาทตะเมือนแล้วก็มีการปะทะกันตั้งแต่ยี่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับ ช่วงที่ช่วงแรกของเราเนี่ยเรา ยึดคืนพื้นที่ได้ พื้นที่หลักก็คือพื้นที่ภูมะเขือ แต่พื้นที่อื่นๆเราก็รักษาไว้ได้หลายพื้นที่เรายังไม่สามารถยึดคืนได้ เพราะว่า ช่วงนั้นเป็นห้วงฤดูฝน การปฏิบัติงานของทหารนี่ยากลำบากมากแล้วก็ เส้นทางไม่มีถนนไม่มี ผมเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับหลังจากที่เจรจาหยุดยิงกันวันที่ ยี่สิบแปดกรกฎาคม สิงหาทั้งเดือนเนี่ย ผู้บัญชารวมทั้งผมเนี่ย <coughs> ก็ได้ไปเยี่ยมลูกน้อง ตามแนวชายแดนที่อยู่ตามฐานต่างๆไปนอนอยู่กับลูกน้องไปค้างคืนก็อยู่กับลูกน้อง ความลำบากขนาดไหนครับผมยกตัวอย่างว่า ทหารเราไปอยู่ตั้งฐานภาษาทหารเขาเรียกว่าทหารฐานลอยฐานลอยคือเป็นฐานใหม่ที่เราไปตั้งยังไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆอยู่กลางป่า แม้แต่ข้าว ก็ต้องเดินลงมา สองชั่วโมง เพราะไม่มีถนนเดินลัดป่าลงมาจากเขาเพื่อมารับข้าว นะหนึ่งวันเนี่ยลงมารับข้าว หนึ่งเวลา มีทหารยี่สิบห้าคนสมมุตินะครับในฐานนั้น จัดผู้แทนลงมาเดินลงมาไต่เขาลงมาห้า ห้าคน เพื่อมารับข้าว นะข้าวก็จะรับไป อ่าเป็นข้าวถุงสองถุง นะสำหรับมื้อเที่ยง นะลงมาแปดโมงเช้าเดินมาลงสองมาสองชั่วโมงมาถึงสิบโมงรับข้าวเดินกลับไปอีกสองชั่วโมงไปถึงประมาณเที่ยงพอดี ข้าวสองถุงกับอาหารแห้ง ถุงแรกก็จะกินมื้อเที่ยง แล้วเก็บอีกถุงหนึ่งไว้สำหรับกินมื้อเย็น แล้วก็อาหารแห้งไว้สำหรับมื้อเช้าอีกวันหนึ่ง นะแล้วก็ แปดโมงเช้าอีกวันหนึ่งถึงจะเดินลงมารับอาหารลักษณะเดิมเดินตากฝนมามารับข้าวอย่างที่ว่านะครับ แต่ <coughs> ด้วย ความมุ่งมั่นในการ รักษาผืนแผ่นดินของเราเนี่ยทหารเราก็ ยัง ปฏิบัติหน้าที่โดยความเข้มแข็ง หลังที่หลังจากหยุดยิง ด้วยเส้นทางมันยังไม่มีความลำบากที่เราเจอ พวกเราเองที่ผมชาเราก็พยายามที่จะ ตัดเส้นทางสนับสนุนไปถึงพื้นที่ต่างๆทุกพื้นที่ การของงบประมาณของรัฐบาลถามว่ารัฐบาลมีเงินไหมมีครับแต่ระบบราชการมันต้องใช้เวลาในการจัดซื้อจัดจ้างในการอะไรต่างๆตามระบบราชการ สามถึงหก เดือน แต่เรากำลังเผชิญหน้ากับข้าศึกอยู่ทุกวันเราไม่สามารถที่จะรอ สามถึงหก เดือนได้ นะครับช่วงนั้นวันที่ผมจำได้คือวันที่ หก กันยา นะผมมาที่ พื้นที่ช่องบก ช่องอานม้ามานอนค้างคืนกับลูกน้องที่นี่ ทราบว่าหลวงตาท่าน ไปที่ ช่องบก นะไปเยี่ยมลูกน้องก่อนหน้านั้น นะผมก็เลย มากราบหลวงตาที่นี่ นะครับเล่าให้หลวงตาฟัง นะว่าเรามีแผนงานอย่างนี้อย่างนั้นหลวงตาก็บอกว่า เออ ใช้เงินประมาณเท่าไหร่ทำถนนทำอะไรต่างๆผมก็บอกว่าน่าจะประมาณสิบล้านสิบกว่าล้าน ท่านก็บอกว่า เดี๋ยวหลวงตาหาให้สิบห้าล้าน นะมึงเป็นชายชาติทหาร ผมจำได้ที่ท่านพูดนะมึงเป็นชายชาติทหารผมเป็น หลวงตาเป็นชายชาติพระ ท่านว่าอย่างเงี้ย เดี๋ยวหาเงินให้ แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด กันยา วันธงชาติไทยที่ เมืองโบราณของของคุณปินนะครับผมก็ไปที่นั่น <coughs> หลวงตาท่านเชิญแม่ทัพกุ้งไปแต่ท่านแม่ทัพกุ้งท่านติดงานก็เลยมอบให้ผมไปแทน นะครับในงานวันนั้นก็ระดมเงินกันได้ตามที่หลวงตาท่าน บอกไว้คือสิบห้าล้าน แล้วก็ให้ผมมารับเงินที่เนี่ยวันที่แปดตุลา สิบห้าล้านมากับนะคุณก้อยนะ แล้วก็ เราก็คิดว่า <coughs> เงินสิบห้าล้านเรามารับมา เราน่าจะมา ตั้งเป็นมูลนิธิ นะเข้าบัญชีเพื่อให้การใช้จ่ายมีความโปร่งใส นะตรวจสอบได้ทั้งหมดเราก็เลยตั้งมูลนิธิชื่อ มูลนิธิพิทักษ์แผ่นดินพิทักษ์ชายแดนอีสานใต้นะครับมีมีเพจอยู่นะครับท่านไปเปิดดูได้มูลนิธิพิทักษ์ชายแดนอีสานใต้นะครับแล้วก็เริ่มทำ ใช้เวลาประมาณสองเดือนเดือนตุลากับพฤศจิกาในการตัดถนนหนทางอะไรต่างๆเข้าไป ฝนตกด้วยยังไม่เสร็จดีได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เปิดรอบที่สองวันที่เจ็ดธันวา นะก็ใส่กันเต็มที่ช่วงนั้นเราตัดถนนทางไล่ตั้งแต่ ทุกพื้นที่เลยนะครับตั้งแต่เนินสามห้าศูนย์ปราสาทตาควาย พื้นที่ช่องพื้นที่สำแต พื้นที่สัตโสมพื้นที่ช่องบกช่องอานม้าเนินหกเจ็ดเจ็ดเนินห้าร้อยเนินห้าหกหนึ่ง ทั้งหมดเลย ด้วย ด้วยเมตตาจากหลวงตาด้วย ความสามัคคีของคนไทยเราที่ระดมเงินสิบห้าล้านมาช่วยกันเนี่ย ทำให้ทหารไทยเราคือไม่ใช่เฉพาะสิบห้าล้านนี่นะครับ งบจากรัฐบาลมาด้วยแล้วก็งบเพิ่มเติมจากพวกเราที่ช่วยเหลือกัน ไปเสริมทำให้ทหารเราสามารถยึดคืนพื้นที่ได้ทั้งหมดเกือบจะเบ็ดเสร็จ ในรอบที่สอง นะครับในรอบที่สองไล่ตั้งแต่ปราสาทตะควายเนินสามห้าศูนย์ นะ พื้นที่สำแต่ ช่องปดตางช่องระยี นะ เนินหกเจ็ดเจ็ดเนินห้าร้อย พื้นที่ช่องอันม้ายึดได้หมดนะครับยึดคืนได้หมด เหลือพื้นที่เดียวที่เรายึดไม่ได้ เรียนตรงๆคือพื้นที่เนินเจ็ดสี่ห้า ที่ช่องบก เพราะว่าถนนเรายังไม่ถึงเรายังทำไม่เสร็จ นะวันก่อนเนี่ยชวนพี่ก้อยชวนคณะพวกผมเนี่ยในกรรมการมูลนิธิไปดูกัน แล้วก็ตอนนี้เราตัดไปจนจะถึงแล้วจะถึงแล้ว ช่วงรบ เนาะช่วงก่อนรบเราก็ทำถนนทำอะไรไปช่วงรบ นะเราก็ใช้เงินดังกล่าวเนี่ยในการช่วยทหารที่กำลังรบอยู่ ที่สำคัญก็คือ ไอ้ตะข่ายป้องกันโดรน ท่านเชื่อไหมครับตะข่ายป้องกันโดรนที่ทิ้งระเบิดเนี่ยนะใช้เงินซื้อทั้งหมดประมาณหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะคุณปิ่นนะหนึ่งล้านแปดแสนบาทกระจายทั่วแนวชายแดน เราอาจจะแม้แต่ฝรั่งยังงงอ่ะ ภูมิปัญญาคนไทยนะไอ้โดรนที่มาทิ้งระเบิดเนี่ยเวลามันทิ้งใช่ไหมครับมันจะต้องกระทบพื้นมันถึงจะแตก แต่เราใช้ภูมิปัญญาคนไทยเราคือเราเอาตะข่ายเนี่ยมาขึง อ่าตะข่ายที่เราหว่านแหเนี่ยแหละมาขึง พอระเบิดมันปลดลงมาใช่ไหมครับปลดลงมามันมากระทบกับตะข่ายมันไม่กระทบพื้นมันก็ไม่ระเบิด ถ้าเรากลัวว่าน้ำหนักมันรับไม่ได้เราก็ขึงเป็นสามชั้น นะครับทะลุชั้นที่หนึ่งก็มาค้างอยู่ชั้นที่สอง ทะลุชั้นที่สองก็มาค้างอยู่ชั้นที่สาม ฝรั่งยังงงว่าวิธีการรับมือ กับโดรนทิ้งอาวุธของทหารไทยเนี่ยไม่มีใคร นึกได้ เป็นภูมิปัญญาของทหารไทยทำให้ โดรนที่เขมรมีเป็นพันลำไม่สามารถที่จะ ทำลาย ทหารไทยเราได้ นะ ทำให้ทหารไทยเรา สะ <coughs> แล้วก็ถนนที่เราตัด ถนนมีความสำคัญยังไงครับนอกจากเรื่องการส่งกำลังแล้วเนี่ยสำคัญก็คือถ้าทหารเรามีเฉพาะกำลังทหารมีเฉพาะปืนเล็ก ไปสู้ ไปยึดมันยึดไม่ได้ มันต้องมีรถถังไปตั้งยิง มีปืนใหญ่ไปตั้งยิงมีเครื่องยิงไปตั้งยิง ไอ้เครื่องมือเหล่านี้อาวุธหนักเหล่านี้มันต้องใช้เส้นทางในการเคลื่อนย้ายเข้าไปตั้งมันถึงจะยิงได้ถ้ามันมีแต่ป่าถนนไม่ถึงรถถังเราไปไม่ถึงไม่เกิดประโยชน์เพราะนั้นไอ้ถนนหนทางที่เราตัดไปที่ต่างๆที่หลวงตาให้ไปเสริมกับงบราชการเรา มันถึงเป็นคุณประโยชน์ที่ทำให้ กำลังเราเข้าได้ทั้งหมดแล้วทำให้เราสามารถยึดพื้นที่คืนได้ทั้งหมด เหลือแค่เจ็ดสี่ห้าที่ผมเรียนไป ก็เลย วันก่อนมาหาหลวงตาก็คุยกับหลวงตานะครับว่า อ่าจริงๆจดเจ็ดสี่ห้าเนี่ย <coughs> กำลังทำไปทำฝายทำโน่นทำนี่อีกหลายอย่าง เอาเครื่องทำน้ำ ดื่ม ทหารอยู่บนดอยบนบนบนป่าอยู่บนเขา นะเราไปทำฝายเพื่อกักน้ำให้น้ำเขาได้ใช้ แล้วก็เอาเครื่องทำน้ำดื่มแบบ อาร์ โอ ไปติดแล้วใช้โซลาร์เซลล์เขาก็สามารถมีน้ำสะอาดโดยที่ไม่ต้องใช้เวลาขนน้ำขวดเนี่ยใช้เวลา ขนเป็นสี่ห้าชั่วโมงกว่าจะไปถึงเราทำลักษณะนี้ส่งกำลังให้กับทหารอยู่นะครับ ก็ อะไรต่างๆเหล่านี้มัน งบที่หลวงตาให้ไปมูลนิธิเราเนี่ยสิบห้าล้านแต่ในห้องที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ไปประมาณสิบเจ็ดล้านกว่าแล้ว ส่วนที่เกินมามาจากไหนครับก็มีจากส่วนอื่นบริจาคเพิ่มเติมมาให้เราด้วยนะครับนอกจากที่หลวงตาให้ไปเราใช้ไปประมาณสิบเจ็ดล้านแล้ว แล้วก็มีแผนงานที่อยู่ในมือที่จะต้องทำอีกประมาณเจ็ดล้าน ยังไม่รวมอย่างอื่นที่จะต้องทำไปต่อเนื่องครับประเทศไทยเราพัฒนาพื้นที่ชายแดนให้เกิดความมั่นคงไม่สามารถที่จะทำแล้วก็จบอยู่แค่เดือนนี้ปีนี้ปีหน้าเราจะต้องทำต่อเนื่องไปเพื่อ สถาปนาให้แนวชายแดนเรามั่นคงแข็งแรงทหารปฏิบัติงานอยู่อย่างมีประสิทธิภาพมีขวัญกำลังใจดีนะครับเพราะฉะนั้น ในนามผมเองได้ตั้งเป็นมูลนิธิพิทักษ์ชายแดนอีสานใต้มีทีมงานพี่ก้อยมีคณะผู้เนี่ยมีนายกโจ เราทำร่วมกันด้วยจิตวิญญาณของผมเป็นทหารอยู่แล้ว พี่ๆเอกชนเหล่านี้เป็นพี่ๆที่อยู่ในพื้นที่ชายแดน รู้ปัญหาของพื้นที่ชายแดนผมเองรู้ว่า ควรจะจัดลำดับทำอะไรก่อนหลังเพื่อให้มันเกิดประโยชน์ นะครับนะก็เลยพากันช่วยช่วยกันทำ ก็ต้องอนุโมทนา บุญกับพี่ๆท่านท่านปินและทุกๆทุกๆท่านนะครับที่ ที่ได้ร่วมที่ผ่านมาผมว่า เหมือนที่หลวงตาว่าไว้ว่ามึงเป็นชายชาติทหารกูเป็นชายชาติพระ มาร่วมมือกันในในการที่จะรักษาชาติบ้านเมืองเรา สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ถ้าสถาบันชาติแผ่นดินไม่มีอยู่ศาสนาก็อยู่ไม่ได้พระก็อยู่ไม่ได้สถาบันพระมหากษัตริย์ก็อยู่ไม่ได้เพราะนั้นหลักสำคัญของทหารเราก็คือการรักษาไว้ซึ่งสามสถาบันหลักของเราคือสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แม้พวกเราจะเสียชีวิตแม้เราจะบาดเจ็บแม้เราจะพิการทุพพลภาพอย่างที่ท่านเห็น นะเราก็เป็นหน้าที่ของทหารที่เราต้องทำนะครับเพราะนั้นขอยืนยันกับทุกท่านนะครับว่าทหารไทยเรา สามสถาบันหลักเรายึดมั่นในสามสถาบันหลักนี้แล้วก็ในห้วงที่ผ่านมา พิสูจน์ให้ คนไทยไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะคนทั้งโลก ได้เห็นว่าทหารไทยเรา ไม่แพ้ชาติใดในโลก ชาติอื่นๆที่เขามาเห็นการปฏิบัติการของทหารไทยเขาก็ยัง ศรัทธาแล้วก็ทึ่งในขีดความสามารถของทหารไทยเรา เราไม่สามารถที่จะไปบอก อ่าจะบอกว่าโม้นะก่อนหน้านี้ถ้าเราพูดไม่มีใครเชื่อ แต่เราฝึก เราหัดเราเตรียมพร้อมมาโดยตลอดเวลาทหารเราไม่ใช่ว่าเรามีกำลังแล้วเราอยู่เฉยๆในค่ายทหารต่างๆอยู่ทั่วประเทศเนี่ย บางท่าน <coughs> ไม่ได้เคยเข้าไป ท่านไม่รู้หรอกว่าข้างใน ค่ายเนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรกันยังไงเขามีการฝึกการหัดกันมาโดยตลอดนะตั้งแต่ฝึกเป็นบุคคลไปเป็นหน่วยประกอบกำลังกันไป นะเอาแค่ทหาร ถูกปืนใหญ่ยิงอยู่บนยอดเขาเนี่ย การขนย้ายตัวเขาลงมาเพื่อให้ปลอดภัยมารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลในพื้นที่ส่วนหลัง ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับทำยังไง คนลบก็ลบไปคนที่ทำหน้าที่ในการส่งกลับ ขนคนเจ็บลงมาจากจุดที่หนึ่งมาจุดที่สองเป็นจุดรวบรวมผู้ป่วยเจ็บ ใครจะทำหน้าที่นี้ นะปฐมพยาบาลอย่างไรอย่างแรกเพื่อ ให้เขาปลอดภัยก่อนก่อนที่จะมาถึงจุดนี้มาถึงจุดนี้ใครที่จะรับต่อ ไปถึง จุดโรงพยาบาลสนาม <coughs> ถึงโรงพยาบาลสนามคัดแยกใครที่สาหัสต้องเคลื่อนย้ายทางอากาศโดยฮอไปส่งพื้นที่โรงพยาบาลส่วนหลังใครที่ไม่หนักรักษาตรงนั้นได้หรือหนัก ระดับปานกลางที่จะต้องขนย้ายโดยรถยนต์ไปรักพยาบาลรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลอำเภอต่อ ระบบเหล่านี้ มันผ่านการวางแผนมันผ่านการฝึกมาโดยละเอียด ทำให้การปฏิบัติมันสอดคล้องกันมันไม่มีอะไรที่อยู่ๆเราจะทำโดยไม่มีการฝึกไม่มีการวางแผน ยืนยันนะครับแสดงให้เห็นแล้วว่าทหารไทยเราเนี่ยมีประสิทธิภาพในเรื่องของการปฏิบัติงานในเรื่องของการทำหน้าที่ของชาติไทยเราเพื่อใครครับเพื่อให้พวกเราเนี่ยครับที่คนส่วนอยู่ในพื้นที่ส่วนหลัง ได้มีความสงบสุขในการ ออยู่อาศัยนะ มี มีความสุขในการ รัก ใช้ชีวิตในพื้นที่ส่วนหลังเรานะครับก็ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มีส่วนร่วมนะครับวันนี้จริงๆก็ <coughs> หลวงตาบอกว่าอยากให้อยากให้มา ท่านบอกว่า มึงมึงขึ้นร้องเพลงสักเพลงนี้จะได้หาเงินให้สักสามล้าน ผมบอกว่าถ้าขึ้นร้องเพลงเนี่ยอาจจะไม่ได้สักบาทเลยก็ได้ก็ขออนุญาตไม่ร้องดีกว่านะขออนุญาตพบปะพูดคุยกับทุกๆท่านทำความเข้าใจแล้วต้องขอบพระคุณ ทุกๆท่านนะที่ได้ช่วยกันทำรงไว้ซึ่งสถาบันหลักสามสถาบันของเราแล้วก็ จะต้องคงอยู่ตลอดไปครับขอบพระคุณครับ
นู่น ครูบาฉ่าย